หนาวแรงสุดของรอบนี้หลายจังหวัดอุณหภูมิต่ำกว่า10องศาส่วนภาคใต้ตอนล่างน้ำท่วมหนักประกาศเขตภัยพิบัติฝนสะสม1วันมากกว่า600มิลลิเมตรคลื่นสุดโหดซัดเรือหลายลำอับปางและมีผู้เสียชีวิตค่ะโดย20ธันวาคมนี้ลมหนาวจากจีนจะเบาลงแต่ยังมีลมตวนตกระดับบนที่ทำให้อากาศหนาวเย็นต่อเนื่องและเตรียมรับมวลอากาศเย็นกำลังแรงรอบต่อไปที่จะทำให้ได้สัมผัสอากาศหนาวกันยาวๆค้ามปีเลยค่ะส่วนภาคใต้ฝนและคลื่นจะเบาลงวันไหนและ และฝนรอบต่อไปจะมาเมื่อไรติดตามรายละเอียดได้ในคลิปนี้เลยค่ะอากระท่อมไปหงายองเลยขาชีฟ้าเลยกระท่อมกูกูนาสงสารสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ชาวบ้านตาดำดำและ Facebook ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบตัติคลิปนี้อัปเดตข่าวสภาพอากาศข้อมูลตั้งแต่วันที่19ถึงวันที่28ธันวาคมค่ะ วันนี้กรมตุนิยมวิทยายังคงออกประกาศเตือนภัยเรื่องอากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยตอนบนและคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยค่ะฉบับล่าสุดฉบับที่11ยังต้องระวังต่ออีก1วันค่ะโดยในวันที่19ธันวาคมที่ผ่านมาเป็นวันที่มีอากาศหนาวเย็นมากที่สุดของรอบนี้หลายจังหวัดอุณหภูมิต่ำกว่า10องศาค่ะโดยจากรายงานของกรมตุนิยมวิทยาอุณหภูมิต่ำสุดของแต่ละภาคภาคเหนือต่ำสุดคือ10.2ององศาที่ตำบลรอบเวียงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายภาคอีสาน ต่ำสุดคือ8ปดองศาที่ตำบลขามเทาอำเภอเมืองจังหวัดนครพน,นมภาคกลางต่ำสุดคือ14.9องศาที่ตำบลบัวชุมอำเภอชัยบาดานจังหวัดลบบุรีส่วนกรุงเทพปริมณฑลต่ำสุดคือ17.6องศาที่ท่าอากาศยานส,สุวรรณภูมิค่ะภาคตอนออกต่ำสุดคือ15.8องศาที่จังหวัดสระแก้วและฉะเชิงเซาส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยต่ำสุดคือ18.2องศาที่หัวหินประจวบคีรีขันส่วนฝั่งอันดามันต่ำสุดคือ22.5องศาที่อำเภอเมืองจังหวัดตร โดยในวันที่20-23ทธันวาคมนี้ลมหนาวจากจีนจะมีกําลังอ่อนลงค่ะทําให้อุณหภูมิสูงขึ้นแต่ยังมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าอยู่และเตรียมกับลมหนาวรอบต่อไปที่จะลงมาเสริมหลังวันที่23ทธันวาคมอุณหภูมิจะลดต่ำลงอีกและต้องระวังลมกระโชกแรงอีกรอบด้วยค่ะ ส่วนภาคใต,ต้ตอนล่างฝนตกต่อเนื่องตั้งแต่คืนวันที่18ถึงเย็นวันที่19ธันวาคมมีฝนตกตลอดทั้งวันค่ะขณะที่สุราษฎร์ธานีขึ้นไปและฝั่งอันดามานันฝนน้อยลงแล้วนะคะโดยในส่วนของภาคใต,ต้ตอนล่างคืนวันที่19ค่ะฝนเริ่มเบาลงแต่20ธันวาคมนี้ก็ยังต้องระวังฝนตกหนักต่อค่ะโดยความรุนแรงของฝนที่ตกทั้งวันทั้งคืนในส่วนของภาคใต,ต้ตอนล่างนะคะปริมาณฝนมากที่สุดรายงานโดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตอนออก คือ658.8ม mm, ิลิเมตรค่ะที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสและพื้นที่อื่นๆของภาคใต้ตอนล่างมากกว่า300ม mm, ิลิเมตรทางนั้นเลยค่ะท้งพัทลุงสงขลาปัตตานียะราและนราธิวาสโดยเฉพาะนราธิวาสค่ะมีการประกาศเขตภัยพิบัติถังจังหวัดเลยค่ะก่อนจะไปดูข่าวพาณ์อากาศไปดูข่าวภัยพิบัติเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเทียมมีรวบรวมนํามาฝากกันก่อนค่ะภาพนี้ที่อำเภอโพไซจังหวัดอุบลรัชธานีค่ะ จากลมที่แรงในช่วงหนึ่งถึงสองวันที่ผ่านมาสัตว์จนหลังคาร้านค้าพังถล่มลงมาเลยค่ะส่วนคลิปนี้แฟนเพจส่งมาให้ค่ะลมกระโชกแรงพัดกระท่อมล้มทั้งหลังในพื้นที่ของตำบลทุ่งโอพอําเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะส่วนคลิปนี้แฟนเพจที่หัวใจส่งคลิปมาค่ะคลื่นลมยังแรงจัดอยู่ค่ะในพื้นที่หัวใจจังหวัดนครศรีธรรมราชรวมทั้งลมกระโชกแรง ทำให้บ้านเรือนที่อยู่ติดทะเลหลังคาปลิวได้รับความเสียหายค่ะความรุนแรงของน้ําท่วมยังทําให้มีผู้เสียชีวิตด้วยค่ะโดยภาพนี้ที่หมู่ที่4ตําบลบองง,งออาเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสน้ําท่วมซัดรถเก่งจมน้ํามีผู้ติดอยู่ในรถ5รายทหาและชาวบ้านในพื้นที่ได้ฝ่ากระแสน้ําเข้าไปช่วยแต่ก็ไม่ทันค่ะส่วนคลิปนี้คือวันที่18ธันวาคมค่ะเกิดเหตุเรือสินค้าที่บรรทุกไม้ยางพาราอับปางลงในพื้นที่ของอำเภอชายาจังหวัดสุราษฎร์ธานีเรือออกเดินทางจากจังหวัดสุรา านีเพื่อจะไปส่งสินค้าที่ท่าเรือแหลมฉบังค่ะคลื่นลมแรงจัดลูกเรือทั้งหมด9คนได้มีการจุดพลุขอความช่วยเหลือและสละเรือลงแพยางลอยเข้าฝั่งมาได้อย่างปลอดภัยโดยมีชาวบ้านและผู้ภัยในพื้นที่รอให้การช่วยเหลือค่ะและข่าวใหญ่อีกข่าวหนึ่งค่ะ กัรเรือลบหลวงสุขโขไทยที่อับปางลงในทะเลเอ่าวไทยในพื้นที่ของอำเภอบางสะพานประจวบคีรีขันธ์ในคืนวันที่18ธันวาคมโดยมีลูกเรือทั้งหมด100คนช่วยเหลือไว้ได้น72นายและยังมีผู้สูญหายอยู่อีก31นายค่ะขณะนี้มีการระดมกําลังค้นหายอย่างต่อเนื่องทั้งทางอากาศและทางน้ํานะคะก็ขอส่งกําลังใจให้ทุกคนปลอดภัยด้วยค่ะไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศประจําวันค่ะจากเย็นวันที่19ไปจนถึงเย็นวันที่20ธันวาคมภาคเหนือยังมีอากาศเย็น ถึงหนาวกับมีลมแรงค่ะอุณหภูมิต่ำสุดคือ10ถึง16องศาเซลเซียสยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด4ถึง10องศาเซลเซียสลมตะวันอ,ออกเฉียงเหนือความเร็ว15ถึง30กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด10ถึง16องศาเซลเซียสยอดภูอา,ากาศหนาวถึงหนาวจัดต่ำสุดคือ2ถึง10องศาเซลเซียส ลมตอนออกเชียงเหนือความเร็ว15-30กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะภาคกลางมีอากาศเย็นกับมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด17-19องศาเซลเซียสลมตะวันออกเชียงเหนือความเร็ว10-30กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนกรุงเทพป,ปริมณฑลอากาศเย็นกับมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด19-20องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด16-21องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว20-35กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง1-2เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ2เมตรค่ะส่วนบริเวณภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตอนบนของภาคมีอากาศเย็นตอนล่างของภาคยังมีฝนฟ้าขนองอยู่70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ค่ะบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลา นาดาตีวาดลมตวนออกเชียงเหนือความเร็ว20-45กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลยังมีคลื่นสูงอยู่ค่ะ2-4เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงมากกว่า4เมตรส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนอง6 0ซของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดกระบี่ตรังและสตูลลมตวนออกเฉียงเหนือความเร็ว20-45กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง1-2เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง2-4เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า4เมตรค่ะส่วนลักษณะากาศต่อจากนี้ค่ะในวันที่20-23ธันวาคมบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนจะมีกำลังอ่อนลงค่ะ แต่ยังคงทําให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าส่วนในช่วงวันที่24-25ธันวาคมบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกําลังปานกลางจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ทําให้ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิลดลงเล็กน้อยและยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวค่ะส่วนภาคใต้ตั้งแต่วันที่21ธันวาคมเป็นต้นไปมรสุมต้นออกเชียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะเริ่มมีกำลังอ่อนลงค่ะ ทำให้ภาคใต้มีฝนลดลงเคลื่อนลมบริเวณอ่าวไทยและอันดามันก็จะมีกำลังอ่อนลงด้วยค่ะโดยในส่วนของภาคใต้มีแนวโน้มที่ฝนจะน้อยไปจนถึงสิ้นปีเลยค่ะส่วนใครที่สงสัยว่าฝนรอบต่อไปของภาคใต้จะตกอีกเมื่อไรจากแบบจำลอง GFS ค่ะในช่วงประมาณวันที่31ธันวาคม 1, 2และ3มมกราคมภาคใต้อาจจะมีฝนตกอีกรอบหนึ่งค่ะแต่เนื่องจากแบบจำลองยังอยู่ในระยะไกลค่ะขอให้คอยติดตามอัปเดตข่าวอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาต่อที่แอปวินดี้ค่ะดูแนวโน้มฝนล่วงหน้าผ่านแบบจำลอง ECMWF บริเวณไหนมีสีคือมีโอกาสที่จะมีฝนสีฟ้าเป็นฝนเล็กน้อยเบาบางหรือเป็นแค่เมฆครึ้มสีเขียวสีเหลืองฝนปานกลางสีแดงและสีชมพูฝนตกหนักที่สุดแบบจำลองไม่ได้แม่นร้อเอซอย่าลืมกดดูแบบเต็มจอด้วยค่ะ เริ่มดูในช่วง6โมงเช้าของวันอังคารที่20ธันวาคมค่ะบริเวณภาคใต้ตอนล่างค่ะมีสีฟ้านะคะอาจจะยังมีเมฆคล้มหรือฝนตกเล็กน้อยบางพื้นที่ค่ะตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะตัวเมืองลงมานะคะแล้วก็พัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสค่ะส่วนพื้นที่อื่นไม่มีสีเลยค่ะบริเวณประเทศไทยตอนบนในช่วงเช้ามีอากาศเย็นถึงหนาวอยู่นะคะอีสานตอนบนค่ะประมาณ12-13องศาอีสานล่าง15-16องศาค่ะส่วนกรุงเทพประมาณ18-19องศา ช่วงเที่ยงวันอังคารค่ะบริเวณภาคใต้ตอนล่างค่ะฝนจะเพิ่มขึ้นนะคะยังต้องระวังฝนตกหนักอีกหนึ่งวันค่ะโดยเฉพาะจังหวัดกลางสตูลพัทล,ลุงสงขลายะลาปัตตานีนาธีวาสค่ะเป็นสีฟ้าถึงสีเหลืองนะคะสีเหลืองจะอยู่แถวสงขลาแถวยะลาปัตตานีค่ะและมีสีฟ้าอ่อนเล็กน้อยอาจมีเมฆคลึ้มหรือฝนบางพื้นที่แถวสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช ่วนบริเวณประเทศไทยตอนบนในช่วงเที่ยงอุณหภูมิจะสูงขึ้นนะคะภาคเหนือกับภาคอีสานตอนบนอากาศยังเย็นอยู่ค่ะแต่บริเวณภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคอีสานตอนล่างอากาศจะอุ่นขึ้นนะคะบางพื้นที่อาจจะมีอากาศร้อนบ่ายวันอังคารที่20ธันวาคมค่ะบริเวณภาคใต้ต้องระวังฝนนะคะมีสีฟ้าถึงสีเขียวพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลพัทลุงสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาถโดยสีเหลืองก็คือแถวยะลานราธิวาสและมีสีฟ้าอ่อนเล็กน้อยแถวสุราษฎร์ธานีกับนครศรี าราสรุปคือฝั่งอันดามันแล้วก็ภาคใต้ตอนล่างนะคะบ่ายวันอังคารระวังฝนด้วยค่ะเย็นวันอังคารที่20ธันวาคมภาคใต้ฝนน้อยลงค่ะโดยเหลือสีฟ้าอยู่แถวพังงาภูเก็ตกระบี่รวมทั้งยะลาและนรา,าธิวาสค่ะส่วนบริเวณประเทศไทยตอนบนอุณหภูมิเริ่มลดต่ำลงอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นค่ะค่ำวันอังคารที่20ธันวาคมค่ะประเทศไทยตอนบนอากาศเย็นค่ะไม่ถึงกับหนาวส่วนภาคใต้ฝนลดลงนะคะเหลือแค่สีฟ้าเล็กน้อยแถวปัตตานียะลาและนรา,าธิวาสค่ะ ตีหนึ่งวันพุธที่21ธันวาคมมีสีฟ้าเล็กน้อยแถวปัตตานียะลาและนา,าธิวาสพื้นที่อื่นไม่มีสีค่ะส่วนไทยตอนบนอุณหภ,ภูมิลดต่ำลงอีกค่ะตีสามวันพุธที่21ธันวาคมส่วนภาคใต้ตอนล่างตีสามวันพุธค่ะระวังฝนในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาปัตตานียะลาและนาดาิวาสค่ะโดยมีสีเหลืองแถวปัตตานีและนาดถิวาสค่ะพื้นที่อื่นปลอดฝนค่ะ หกโมงเช้าว,วันพุธที่21ธันวาคมค่ะภาคใต้ตอนล่างนะคะมีสีฟ้าถึงสีเหลืองยะลาปัตตานีและนาราธิวาสค่ะประเทศไทยตอนบนอากาศอุณหภูมิลดต่ำลงอีกค่ะในช่วงเช้ามีอากาศเย็นถึงหนาวนะคะภาคเหนือตอนบนอีสานตอนบนจะมีอากาศหนาวค่ะประมาณ14-16องศาเซลเซียสค่ะส่วนแถวกรุงเทพก็ประมาณ19-21องศาเซลเซียสค่ะ ในช่วงเที่ยงวันพุทธที่21ธันวาคมค่ะภาคใต้ตอนล่างเป็นสีฟ้าอ่อนค่ะฝนเล็กน้อยบางพื้นที่หรือเมฆครึ้มส่วนใหญ่ค่ะยะลาปัตตานีนราธีวีและสีฟ้าอ่อนแถวนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาค่ะประเทศไทยตอนบนในช่วงเที่ยงอุณหภูมิสูงขึ้นนะคะในเฑตอุ่นๆค่ะมีอากาศเย็นบางพื้นที่แถวภาคอีสานตอนบนส่วนพื้นที่อื่นอุณหภูมิจะสูงกว่า25องศานะคะ โดยเฉพาะแถวกรุงเทพภาคกลางตอนล่างภาคตอนออกและอีสานล่างอุณหภูมิจะประมาณ29-30องศาค่ะบ่ายวันพุธที่21ธันวาคมภาคใต้มีสีฟ้าเล็กน้อยนะคะบริเวณจังหวัดสงขลายะยลาปัตตานีนราธิวาสพังงากระบี่นครศรีธ,ธรรมราชค่ะส่วนประเทศไทยตอนบนอุณหภูมิสูงขึ้นค่ะเย็นวันพุธที่21ธันวาคม ใต้ฝนน้อยมากนะคะมีสีฟ้าเล็กน้อยแค่แถวจังหวัดยะลานราธิวาสพังงานและภูเก็ตค่ะข้ามวันพุธที่21ค่ะภาคใต้มีสีเล็กน้อยแค่แถวยะลากับนราธิวาสค่ะพืน้นที่อื่นไม่มีสีเลยนะคะต่อไปดูแนวโน,โน,น้มฝนคร่าวๆนะคะแบบจําลองยิ่งไกลย,ยิ่งไม่แม่นค่ะเช้ามืดวันพฤหัสที่22่ธันวาคมภาคใต้สีน้อยมากนะคะ โอกาสเกิดฝนตกก็จะน้อยลงในทุกจังหวัดค่ะส่วนไทยตอนบนในช่วงเช้ายังมีอากาศเย็นถึงหนาวอยู่นะคะอากาศหนาวต่ำกว่า16องศาค่ะแถวภาคอีสานตอนบนและภาคเหนือค่ะส่วนภาคกลางตอนล่างกรุงเทพปริมณฑลก็จะอยู่ประมาณ19-20องศาค่ะมลอากาศเย็นเบาลงแต่ช่วงเช้ายังมีอากาศเย็นถึงหนาวอยู่นะคะส่วนในช่วงบ่ายวันพฤหัสค่ะภาคใต้ตอนล่างอาจจะมีฝนตกบางพื้นที่นะคะสงขลาเยลาปัตตานีนาดาธิวาสรวมถึงมีซีฟ้นอ่อนค่ะ เมฆครึ้มหรือฝนเล็กน้อยสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพังงากระบี่ดังค่ะหมดอุณหภูมิสูงขึ้นนะคะจะอยู่ในเกณฑ์อากาศอุ่นถึงร้อนค่ะเย็นวันพฤหัสค่ะมีฝนบางพื้นที่เล็กน้อยค่ะสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสช่วงกลางคืนฝนน้อยค่ะเช้ามืดวันศุกร์ที่23ธันวาคมสีน้อยมากค่ะบริเวณภาคใต้ถ้ามีฝนตกก็คือส่วนน้อยของภาคนะคะน้อยมากๆค่ะประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นเป็นส่วนใหญ่ค่ะ อากาศหนาวบ้างเล็กน้อยแถวภพ่สารตอนบนค่ะก็คือประมาณ14-15องศานะคะส่วนภาคกลางตอนล่างภาคตอนออกประมาณ19-22องศาค่ะบ่ายวันศุกร์ที่23ธันวาคมค่ะภาคใต้สีน้อยมากนะคะมีสีเล็กๆน้อยๆแถวนครศรีธรรมราชชายแดนยะลานราธิวาสค่ะส่วนไทยตอนบนอุณหภูมิสูงขึ้นอยู่ในเกณฑ์อากาศร้อนเป็นส่วนใหญ่ค่ะ 24ธันวาคมค่ะมลอากาศเย็นรอบใหม่จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะคะช่วงเช้าก็จะมีอากาศเย็นถึงหนาวค่ะโดยสูงสุดก็คือแถวภาคตวันออกภาคกลางตอนล่างกรุงเทพปริมณฑลนะคะประมาณ1 9บเถึงยีองศาค่ะส่วนทางภาคเหนือตอนบนอีสานตอนบนก็จะอยู่ในเกณฑ์อากาศหนาวค่ะ1 4บสถึงสิองศาค่ะบ่ายวันเสาร์ค่ะภาคใต้มีสีเล็กๆ็กน้อยๆเท่านั้นนะคะมีฝนน้อยมากค่ะสีฟ้าแถวนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสค่ะ ค่ำวันเสาร์ที่24ธันวาคมค่ะมีสีฟ้าเล็กน้อยนะคะฝนเล็กน้อยหรือเมฆครึ้มแถวสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงและสงขลาค่ะเช้ามืดวันอาทิตย์ที่25ธันวาคมค่ะภาคใต้ยังคงมีฝนน้อยอยู่นะคะส่วนไทยตอนบนค่ะเส้นความกดอากาศ1 0 2 0และ1018ค่ะเข้ามาปกคลุมภายีสารอีกครั้งค่ะช่วงเช้ายังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวต่อเนื่องค่ะส่วนในช่วงบ่ายอุณหภูมิสูงขึ้นแต่ว่า ไม่ถึงกับร้อนแล้วนะคะส่วนของภาคกลางตอนล่างกรุงเทพและภาคตอนออกอยู่ที่ประมาณ24-25องศาค่ะส่วนภาคใต้บ่ายวันอาทิตย์ค่ะมีสีแค่เล็กน้อยนะคะบริเวณภาคใต้ตอนล่างค่ะค่ำวันอาทิตย์ไม่มีสีเลยในทุกภาคค่ะส่วนประเทศไทยตอนบนอุณหภูมิก็จะเริ่มลดต่าลงอากาศเย็นๆค่ะเช้ามืดวันจันทร์ที่26ธันวาคมอากาศหนาวเข้ามาปกคลุมภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนค่ะภาคกลางกรุงเทพ อากาศก็จะอุณหภูมิลดต่ำลงอีกนะคะประมาณ18องศาค่ะภาคตอนออก20-21องศาค่ะส่วนภาคใต้เช้ามืดวันจันทร์ไม่มีฝนไม่มีสีนะคะโดยจะเริ่มมีสีหรือเมฆครึ้มฝนเล็กน้อยในช่วงบ่ายวันจันทร์มีสีแถวนครศรีธรรมราชตรังสตูลพัทลุงสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสค่ะที่สารตอนบนมีอากาศเย็นค่ะส่วนภาคกลางตอนล่างภาคตอนออกจะมีอากาศอุ่นถึงร้อนค่ะ ช่วงข้ามวันจันท์ค่ะมีสีฟ้าเล็กๆน้อยๆภาคใต้ตอนล่างแล้วก็ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปค่ะ เช้ามืดวันอังคารที่27ธันวาคมค่ะไม่มีสีเลยนะคะปลอดฝนค่ะส่วนในช่วงบ่ายค่ะมีสีเล็กน้อยแค่แถวยะลาและราดถิววสส่วนบริเวณประเทศไทยตอนบนในช่วงเช้าวันอังคารที่27ธันวาคมค่ะยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวอยู่ค่ะค่ำวันอังคารที่21ธันวาคมค่ะภักใต้ยังคงมีฝนน้อยอยู่นะคะแล้วก็สุดท้าย28ธันวาคมพักใต้สีก็น้อยมากค่ะโอกาสเกิดฝนตกน้อยนะคะ ส่วนประเทศไทยตอนบนในช่วงเช้าวันพุทธที่18ธันวาคมอากาศยังอยู่ในเกณฑ์เย็นถึงหนาวอยู่ค่ะช่วงบ่ายอุณหภูมิสูงขึ้นนะคะมีอากาศร้อนในพื้นที่ของภาคกลางตอนล่างภาคตอนออกและอีสานล่างค่ะนอกจากนี้ก็จะตามมวลอากาศเย็นรอบใหม่นะคะที่กําลังจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนอีกรอบหนึ่งค่ะแบบจำลองยิ่งไกลย,ยิ่งไม่แม่นอัปเดตกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะต่อไปปักมุสถานที่สำหรับคนที่แจ้งตำแหน่งไว้ในคลิปที่แล้วค่ะ โดยคลิปนี้ทุกตำแหน่งจะดูแนวโน้มฝนตั้งแต่เช้ามืดวันอังคารที่20ธันวาคมไปจนถึงเช้ามืดวันพุทธที่21ธันวาคมค่ะสถานที่แรกซีซัมรองสุขโขทยัยไม่มีฝนมีแดดจัดตลอดวันค่ะอุณหภูมิต่ำสุดคือ15องศาในเช้าวันอังคารค่ะและสูงสุด27องศาในช่วงบ่ายแม่สอดและบ้านแม่ละเมาจังหวัดตากไม่มีฝนมีแดดจัดตลอดทั้งวันค่ะอุณหภูมิต่ำสุด15องศาในเช้าวันอังคารและสูงสุดคือ30องศาในช่วงบ่ายค่ะ เวียงสะเคียนซาและพุนพินสุราธานีวันอังคารโอกาสเกิดฝนตกจะน้อยลงนะคะหรืออาจจะมีเมฆครึ้มๆฝนเล็กน้อยประมาณ1-2มิลิเมตรในช่วงบ่ายวันอังคารค่ะนอกจากนั้นเป็นแดดสลับเมฆคลึ้มยังมีลมแรงอยู่บ้างค่ะเวียงเทิงจังหวัดเชียงรายวันอังคารไม่มีฝนมีแดดจัดเป็นส่วนใหญ่อุณหภูมิต่ำสุด13สูงสุด24องศา ป่าบอนและตะหมดจังหวัดพัทธลุงวันอังคารยังมีโอกาสเกิดฝนตกหรือเมฆครึ้มตลอดทั้งวันนะคะตั้งแต่ช่วงเช้าไปจนถึงช่วงเย็นค่ะและในช่วงค่ำวันอังคารเป็นต้นไปฝนก็จะน้อยลงแต่ยังมีค่าฝนอยู่เล็กน้อยตลอดสัปดาห์ค่ะอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารวันอังคารไม่มีฝนค่ะมีแดดเป็นส่วนใหญ่อุณภูมิต่ำสุด15สูงสุด27องศาลมเริ่มเบาลงค่ะ ลมศัก์จังหวัดเพชรบูรณ์วันอังคารไม่มีฝนมีแดดเป็นส่วนใหญ่อุณหภูมิต่ำสุด15สูงสุด27องศาค่ะและอุ่นจังหวัดระนองวันอังคารไม่มีค่าฝนค่ะเป็นแดดสลับเมฆครึม้มแต่ยังต้องระวังลมกระโชกแรงค่ะสิชนนครศรีธรรมราชวันอังคารจะมีเมฆครึมคร้มนะคะแต่ว่าค่าฝนน้อยมากค่ะส่วนลมก็จะเริ่มเบาลงค่ะอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา วันอังคารในช่วงเช้ามีค่าฝนเล็กน้อย2-3มิลลิเมตรค่ะโดยค่าฝนจะตกเยอะขึ้นในช่วงบ่ายค่ะ8-10มิลลิเมตรจากนั้นช่วงค่ำวันอังคารเป็นต้นไปฝนก็จะน้อยลงค่ะอําเภอเมืองจังหวัดยะลาเช้าวันอังคารมีค่าฝนต่ำๆเมฆครึ้มหรือฝนเล็กน้อยนะคะประมาณ2-3มิ mm ลลิเมตรฝนเยอะขึ้นในช่วงบ่ายถึงเย็นค่ะ3-8มิลลิเมตรจากนั้นในช่วงเช้าวันพุธก็อาจจะมีฝนตกอีกรอบค่ะ4-5มิลลิเมตรบางไซยอยุทยาวันอังคารไม่มีฝนมีแดดเป็นส่วนใหญ่อุณหภูม ต่ำสุด18สูงสุด28องศาลมเริ่มเบาลงค่ะและสุดท้ายบ้านทุ่งหัววังเหนือจังหวัดลำปางวันอังคารไม่มีฝนมีแดดเป็นส่วนใหญ่อุณหภูมิต่ำสุด17สูงสุด25องศาและมีอากาศเย็นตลอดสัปดาห์ค่ะใครที่อยากให้ปักหมุดสถานที่ดูแนวโน,โน้มฝนแจ้งชื่อตำบลอําเภอจังหวัดพร้อมด้วยคำว่าปักหมุด แจ้งไว้ที่คอมเมนต์เลยค่ะและรอดูคำพยากรณ์ในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีในเดือนสุดท้ายของปีนี้ค่ะอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ